ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แล้วเป่าผมนะครับ มันกันพวกความร้อนด้วยแล้วมันมี oil
ครับ
แล้ว
พี่ถ้าคนไม่รู้บางคนหลายคนชอบคิดว่าถ้าใช้ดีๆคือ หลังผมเป่าผมอะไรเสร็จแล้วก็ใช้ไม่ใช่คือจริงๆถ้าใช้ก่อนเป่าผมได้มันจะดีขึ้นเยอะ
ใช่เพราะว่ามันมีส่วนผสมที่กันเรื่อง heat กันเรื่องความร้อนเวลาเป่าผม
ครับ
จะได้ไม่เสียอะไรอย่างนี้ครับตัวนี้นะแล้วก็จริงๆมันมีส่วนผสมที่ช่วยเรื่องผมร่วง
อะไรอะพี่
จริงๆ หลายอย่างมาก
ผมก็ยังไม่ได้ไม่เชื่อเลย ผมก็ถามว่าอะไรอะพี่ ผมเชื่อครับ
ก็จริงๆ มันมีพวกน้ำมันแบบ sunflower เนาะแล้วก็
มีเบนซินไหม
มีเบนซิน
ไม่ใช่รถ
ก็จริงๆจริงๆดีก็คือใช้ก่อนที่จะเป่าผมนะครับ มันกันความร้อนได้ ก็มีปริมาณรอบเนี้ยที่ทำมา 100 ml ซึ่งมันเยอะด้วยครับ ซึ่งมันเยอะด้วย แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาเรื่องผมร่วงลองไปใช้ดูนะ
นี่หลายคนเนี่ยที่อยู่ในโต๊ะเนี่ยพอพี่เอาควักของพี่พีทออกมาเนี่ยทุกคนก็อยากดูเลยว่าเอ้ยเซรั่มผมมันเอ้ยมันดีจริงเฮ้ยจริงเหรอเพราะทุกคนผู้ชายเราพอมีอายุบางทีผมมันจะอ่อนแอ
บางอะไรบ้างบางที
การดูแลใช่ครับผมนะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดูแลผมของเราด้วยเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ซึ่งเหมือนที่บอกว่างานยุ่งแต่ผมไม่ยุ่งก็คือตัวนี้เซรั่มนะฮะของพี่พีท IOU ตัวนี้
กดได้นะครับ กดได้นะ ใครจะลองเอาไปใช้ก็จริง ๆ มันไม่มันนะ หลังจากเราทาไปบนหัวหลังจากมันแห้งอ่ะ ผมไม่ได้มันแบบเป็น oil อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผม
ก็ซึ่งวันนั้นที่ผมมาใช้ของพี่โชว์ในไลฟ์ที่ทุกคนได้เห็นกัน
เป็นไงครับ
นอนพวกโหหนุ่มนิ่มเลยนะ นิ่มเลยนะ happy มากเลยนะรู้สึกแบบผมสุขภาพดีมีน้ำหนักเลยนะ อันนี้ตัวดีมาก อันนี้ลองใช้กับตัวเองบอกเลยวันนั้น happy มาก ซึ่งวันนี้
ตอนนี้มี flash sale ด้วยนะคะ จาก 499 เหลือ 354 ต่อ 1 ขวดนะคะ
พี่ลดให้อ่ะ
ใช่ ตอนนี้เหลือ 354
ยิ่งซื้อหลายขวดยิ่งถูกนะคะ
คือปกติ oil พวกเนี้ยราคาไม่ต่ำเนาะก็คือหมายความว่าปกติราคาพวก oil พวกเนี้ยไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามราคาค่อนข้างสูงครับ
แต่ยี่ห้ออื่นมันจะมันนะ
โอ้ลักษณะขวดดีมากพี่
ยี่ห้ออื่นมันจะมัน
เฮ้ยขวดสวยขวดสวยมากเนี่ย
ใช่
เป็นเงาด้วยขวดสวยมาก
จริง ๆ เมื่อมันแห้งอ่ะ เมื่อมันแห้งอ่ะครับ ผมมันไม่มันนะ
ใช่
นี่เนื้อมันเป็นอย่างนี้
ขวดล็อกนะนี่เดี๋ยวคือมีที่ล็อกคอด้วยสวยมาก
โอ้โหขวดแก้วเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
นี่นะนี่
กินดีนะกินดี
เบาๆด้วยเหรอครับพี่
โอ้โอเคตัวน้ำดีมากเลยนะหอมโอเค
ไม่ตอนแรกเจอพี่พีทอยากถามอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมเขาอะดำแล้วก็ดกมาก
ใช่
แล้วก็ผมสวยมาก อยากถามอยู่เหมือนกันว่าใช้อะไรอ๋อรู้แล้ว
ใช้นี่แหละครับ
เขามีของเขามีของพี่พีทอ่ะใคร
ไหนขอดมหน่อย หอมไหม
ผมหอมนะแต่หน้าเหม็นๆหน่อย
เหมือนมึงเหม็นขี้หน้านะมึงออกทรงเหม็นขี้หน้านะนายสุกัสของดีแบบนี้ครับผมจัดมาเลยครับผม
ได้เลยครับ
ราคาดีวันนี้จัดให้ทุกคนนะ
ตอนนี้มี flash sale นะคะ
อย่างที่บอกมี flash sale นะครับ ตอนนี้มี flash sale เนาะ
ของดีของดีพี่พีทจัดให้ ซึ่งนอกจากตัวนี้พี่พีทก็มีนี่ด้วยนี่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาคู่กันใช่ไหมพี่
โอ้ลิฟ
นี่ลิปอันนี้ลิปถือเขาใช้คำว่าลิปสักใช่ไหม
เป็นลิปแบบ คือจะพูดอย่างไรก็ได้ครับ แต่คือสีมันติดทนมากก็คือ
ขโมยได้ไหม ตัวนี้ที่ไหนใช้อยู่
เป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตร
อันนี้จริงๆถ้าเห็นนะ
มิจฉาชีพ
ในไลฟ์เนี่ยเห็นบ่อยมากเพราะการมินชอบมากอ๋อตัวนี้อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีมาก
มีกี่สีครับพี่พีท
มี2สีผู้หญิงเนี่ยจะซื้อสีเข้ม แต่ว่าผู้ชายเนี่ยใช้สีอ่อนได้นะครับ
ครับผม
ตอนนี้มี flash sale นะคะพี่พีทเหลือแค่199 บาทเอง
ว้าวว้าว
สองแท่ง2แท่ง299 ค่ะ
นะครับฝากจับจองด้วยนะครับมีตะกร้าให้แล้วฝากกดตะกร้าด้วยนะครับฝากซื้อด้วยนะครับนี่ของพี่พีทใช้ดูเลยนี่ครับกำลัง test ให้เลยระหว่างรอนะของดีหลายคนเคยเห็นแล้ว
2หลอด 299 นะครับ
2หลอด299ฮะ
ใช่ วันนี้ลดลงมา100อ่ะจากปกติ 399 นะครับ
2หลอดของพี่เปิ้ลได้แค่254เองนะเพื่อนๆ2หลอดอ่ะ254
แสดงว่าสามารถกดโค้ดได้ด้วย
ใช่ต้องกดโค้ด
ทาเป็นเซรั่มเลยไอ้สุก้าสงสัย
น้องแม็กใช้ตลอดเลยพี่พี
เขาทากันนิดเดียวพี่พีทเล่นทาหลังมือเลยโชว์แค่ของดีไง
ไม่มันไม่ออกมันไม่ออกคือหมายถึงว่าพอเราทาปุ๊บใช่อาบน้ำก็ยังไม่ออกครับ
เนี่ยดูดูด้วยเนี่ยเห็นไหมคืออันเนี้ยใช้แน่นอนใครอยากให้สีแบบทนนานติดดีอะไรเงี้ยแนะนำตัวนี้เลยครับผมนี่อ่ะจำชื่อไว้ด้วยนะครับ
Lip IOU นะครับ
Lip
IOU
นี่ครับ Lip Care ตัวนี้อ่ะผมให้จำสินค้า
พกพาง่ายด้วยอย่างนี้สบายเลย
ใส่แบบใส่ในกระเป๋าตังค์อะไรอย่างนี้ได้เลยเนาะ
ผู้หญิงไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเวลาทานข้าวเขาชอบเติมลิปเติมอะไรกันเนาะอันนี้สามารถทาทีเดียวอยู่เลย
ตัดปัญหาไงใช่ไหมครับ
เพื่อนชอบขโมยกันปะ ลิปอ่ะ
เฮ้ย ชอบนะพี่
ชอบ
คุณบอกอยากเติร์กอยากให้เติร์กอยากให้เติร์กลองเหรอ
ลองหน่อย
ลิป
ได้เลยครับผมปากแห้งพอดีเลย
flash sale เหลือ8 นาทีนะคะ ถ้าสนใจลิปกับตัว
เซรั่ม
ผมค่ะต้องรีบซื้อรีบจ่าย
เซรั่มผมนี่ผมสนใจมากครับพี่เพราะว่าเป็นคนแบบผมเส้นเล็กหมด
โอ้โห
น้อยไปพี่
มองไม่เห็นได้นิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง
นี่พี่จะถูกปากนะ
อันนี้แดงแบบ
ช่องเกือบ
สังเกตเวลาส่ง
เม้มหน่อย
ทีไรนะ
หน่อยมันบ้ามันบ้า
ทีมงาน
รู้สึกคือ
ไม่นาน
ชุ่มชื้นรู้สึกชุ่มชื้นแล้วรู้สึกว่าแบบมันแบบอยู่ได้ทั้งวัน
เฮ้ยปากไม่ซีดแล้วนะตอนนี้
ใช่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าปากลอก
ปากแตก
พอทาตัวนี้ไปเนี่ยคือรู้สึกได้เลยครับว่ามันอยู่ชุ่มชื้น
นี่ดูหน้ามีสีเลยเห็นไหม
เฮ้ย
อันนี้แดงเลย
ปากแดงละเลือดูเป็นธรรมชาติ
ใส่อยู่ฮะอันนี้นะครับก็ยังขายอยู่นะครับผม
ขายอยู่
ใช่ฮะ
นี่
นะครับ
แต่เติร์กอ่ะเหมาะกับตัวนี้
แล้ว
เหมาะตัวนี้ด้วย
ยังไง
เซรั่มบำรุงผม
คือด้วยความที่ว่าผมเป็นคนผมเส้นเล็กนะครับผมตัวนี้เหมาะกับผมเลยเพราะว่ามันจะช่วยบำรุงแล้วก็ช่วยให้รากผมเนี่ยแข็งแรงขึ้น สมมุติว่าคนที่แบบชอบแบบว่า สระผมเหมาะเลยครับตัวนี้นะครับ
ลดการขาดหลุดร่วงด้วย
ใช่เห็นน้องทรงผมไปปิดเดี๋ยวเปิดหน้าหล่อมากนะทาเซรั่มเลย
ทาเซรั่ม
เปิดเลยมาแบบเป็นจอมิกไปเลยแบบสลิกไปเลย
พี่
รูปเป็นแว็ก
เป็นครับเป็น จาเรเลโต้เลยโอ้โหเอามา
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาเลยให้
เฮ้ยเลย
ดอมินิกโปเตโต้
โตโตโต้
เนี่ยครับแล้วมันทำให้ผมแบบอยู่ทรงเลย
โคตรหล่อโคตรเท่และนี่ไม่ใช่เซรั่มธรรมดา
ทำไมฮะ
เพราะล่ำไปถึงแขน
โอ้โหนั่นกล้ามคนละล่ำ
คนละสีนะ
คนละล่ำคนละล่ำโอ้โหน้องมันหล่อเว้ย
ดีดีเลยครับ
โอ้โหนี่ต้องเปิดผมอย่างงี้โอ้โหบาดใจตายเลย
เปิด
สาวกรี๊ดอ่ะ
โอ้โห
กรี๊ดหนีเลย
แต่เราเปิดทั้งวันแทบตายเหมือนพระอาทิตย์ส่อง
น้องเปิดแป๊บเดียวหล่อเลยนะนี่เป็นของดีเอามาจัดให้ทุกคนครับผมนะสองตัวนี้อ่ะ
ครับผม
ฝากให้แล้วฝากอุดหนุนด้วยนะครับฝากอุดหนุนด้วยนะทุกคน
เมื่อกี้เราพูดถึงซาบีน่าไว้ใช่ไหม
ใช่ครับเรามาขายกันต่อ
ยังไงดีฮะ
เรามาลุยกันต่อเลยมาลุยกันต่อ
อ่ะขอเพลงหน่อยฮะ
ชุดชั้นในโอ้โหผมบอกแล้วถูกใจทุกคนแน่นอนผมเห็นหลังฉากแล้วหันไปเห็นวับหนึ่งเมื่อกี้นี้อ่ะมาครับเปิดตัว เอเจนต์ของซาบีน่า มา
ใส่สบายมากเลยนะจริงๆอ่ะ
เนื้อผ้าเป็นยังไง
เนื้อผ้าคือผมว่าซักแล้วตากแห้งง่ายมากด้วยสบาย
นุ่มลื่นมือ
ทุกคนเคยใส่กางเกงในที่แบบว่า underwear แบบว่าที่เป็นหนาๆไหมสมัยก่อนไหมอันนั้นน่ะไม่ดีนะหมอเขาบอกแล้วว่าถ้าใส่งั้นบ่อยๆทำให้เป็นเชื้อราได้
เอาจริงๆอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของผู้หญิงของผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็เนื้อผ้าแบบนี้แหละ
แบบนี้เลยเบาๆ
ใช่ครับเพราะว่าซันใส่อยู่
ใช่
ไม่เชื่อถอยดู
เฮ้ยอันนี้ไซส์ผมเลยเนี่ยเอาจริงๆยาวๆแบบนี้
ตายซันใส่อยู่ไม่น่าสบายตัว
สบายตัว
ลื่นๆสบาย
อันนี้เขาเรียกว่านวัตกรรมผ้าอะไรนะ อันนี้คือผ้าแบบลบแบบ
สแปนเด็กปะ
สแปนเด็กใช่ไหม
สแปนเด็ก
ไม่ใส่หัวนะ
อย่าใส่อย่าใส่
รู้แล้วมันกินอะไรอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเปรี้ยว
อย่าหยุดอย่าหยุด
ไม่มีใครห้าม
อย่าใส่หัวนะเดี๋ยวเปรี้ยว
ใส่ยังจะใส่ยังเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอา
อายุเขาดีแล้วเราไม่มีอะไรนะเพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วตัว
ขายด้วยซื้อด้วยโอ้โหใส่มาสีไม่เซ็กซี่เลย
แต่จริงเนี่ย
แต่สีเนี่ยเฮ้ยพี่หอบแดกก่อนใช่ขายของนั้นเหนื่อย
อ่ะนี่นะฮะ
ตัวนี้นะคะตัว
นี้ฮะ
บอกแม่ทัพ
ตัวนี้
พี่บอกแม่ทัพกูโอ้
ใส่สบายมาก
แน่นอน
safe ปลอดภัยนุ่มนวลถึงฉันจะไม่มีหน้าอกมันทำให้เหมือนมีขึ้นนิดหนึ่ง
ไม่จะบอกว่ายืดหยุ่นแค่ไหนดูดิพี่ใส่ได้
โอ้ เฮ้ยซูเปอร์แมน
เฮ้ย
ซูเปอร์ซันเหรอ
ไอ้เบ้ขอเพลงซูเปอร์แมนหน่อย
เพลงซูเปอร์แมนมา
โอ้โหเป็นไงเฮ้ยผ้าโคตรดีอ่ะจริง
ผ้าใส่เราเย็นนะพี่เนาะใส่สบายมาก
ยืดได้มากเลยอ่ะอย่างนี้ซักแป๊บเดียวตากแป๊บเดียวแห้งเลยนะ
ใช่ผ้าบางอันนี้ใส่เป็นเซตด้วยนะ
ต้องใส่ดิ
เป็นสีเนื้อนะครับ
แค่มันทำรอยไปจริงวะ
โอ้โหแล้วมาเป็นคู่ด้วย
นี่คืออะไรวะ
อะไรนะ
เป็นไง
เพื่อน
เสื้อในมี3รุ่นนะคะลองดูในตะกร้านะคะ
เสื้อในมี3รุ่น
ส่วนกางเกงในที่น้องๆใส่อะค่ะแพ็ค5ตัวอยู่แค่319 บาทตัวละ60 บาทเอง ของซาบีน่าเหลือตัวละ60 บาทเอง
แหมหล่อมาตั้งแต่เด็กว่าใหญ่ชอบ
โอ้ยทำไมเสียทรงโอ้ยแนน มึงมาอวดฮอลแลนด์ตรงนี้ไม่ได้ มึงจะอวดฮอลแลนด์กันตรงนี้ไม่ได้ ตายแล้วไอ้ซันกูโดนฆ่าเลยแม่
ฮอลแลนด์ด้วยหรืออยากเจอแบบ British
British Council
หรืออยากได้แบบเกาหลีกิมจิ
เรามี2ตัวซาบิน่าไม่ได้มีแค่ชุดชั้นในมีมาเป็นกางเกงด้วย
ถ้ากางเกงนี้ผมบอกเลยว่าอยากได้
สบายมาก
เย็นดี
แล้วพอต้องบอกว่าทุกๆครั้งที่มาเนี่ยราคาไม่แพงแน่นอนอยากรู้เท่าไหร่119 บาท
119 บาท
กางเกงเล
ซาบิน่านะคะ790เหลือแค่119 บาท flash sale นะคะ
ใส่แล้วมันเย็นเลย
น้องแนน flash sale แค่3นาทีนะถ้าเกิน3นาทีราคาจะเด้งกลับ
เฮ้ยพอเป็นบอกเป็นของยี่ห้อนี้คุณภาพผ้าเนี่ยมันดีมาก
ใช่นี่
กางเกงเล
แล้วเนี่ยโอ้ชิลเลยแล้วมันออกเป็นลุคเกาหลีด้วยนะ
อยากเห็นที่บ้านใส่ที่บ้าน
คือมันใส่ออกข้างนอกแล้วก็ใส่นอนได้ด้วย
เฮ้ยดีนะ
แน่นด้วยนะ
พี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
เฮ้ย
มันดูยืดหยุ่น
คือต้องบอกว่าแต่ละครั้งที่มาน่ะพี่เสื้อนงเสื้อในอะไรเนี่ยเป็นของที่คุณภาพดีและปกติเนี่ยราคาสูงกว่านี้เยอะ
เพื่อนๆเก็บคูปองนะราคาแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ
ไซส์ที่เจมใส่ไซส์อะไร
ไม่เท่ากันนะ
นี่เหมือนมันเป็นกึ่ง free size ด้วยนิดนึงใช่ไหม
อ่ะเห็นไหมผู้ชายใส่ยัง
flash sale แค่3
นี่ดูโคนนี่ใส่แล้วดูดีพี่เจมแม่งดูตบป๋องมาเลยดู นี่คนดีๆเขาใส่แล้วดูดีเห็นไหมพี่
นักเรียนจาก
อเมริกา
ฮาร์วาร์ด
ฮาวาย
ให้ออกกำลังกายแล้วบ้างอยากรู้
อ่ะจริง
ไม่ได้ทำเลยตอนนี้
จริงเหรอ
ใส่ได้
สภาพ
แต่โครงมัน
ตัวนี้กางเกงเป็นของซาบีน่านะคะเพื่อนๆกดในตะกร้าเลยนะ
เฮ้ยเอา
ขนมปัง
พี่แป๊บนึงเอาจริงเนี่ยเดือนนึงผ่านมาพี่เจมส์นี่น้ำหนักดูลงอยู่นะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยดูดิ
มีสองสี
หน้าเยอะหน้านิดนึง
ไอ้วันนั้นนะผมยังตัวเล็กเล็กกว่าเยอะแล้วพี่เจมส์ตัวใหญ่ตอนนี้ผมตัวใหญ่
เอาดีๆไม่ช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะไม่ค่อยกินหรือว่าไม่มีกิน
ไม่มีกินเพื่อน อดข้าวอดน้ำเพราะไม่มีให้แดก
ถามกันอย่างนี้เลยเหรอ
มันกล้าถามกูก็กล้าตอบ กูพูดตรง
ๆต้องบอกว่าพี่เจมส์เนี่ย
ไม่กลัวความจริงเป็นสิ่งไม่ตายกูไม่มีแดกครับ
ผอมลงเยอะนะ
ก็เลยมาขายของที่พัน
ซาบีน่าสองสี
ส่วนคุณเนี่ยเมื่อไหร่จะแดกข้าว
ไม่ผมเป็นทางฤาษี
นี่มึงเข้าทางกระบอกเหรอ
คือคุณกินยังไงก็คุณแต่งตัวอะไรมาเนี่ย
ไม่ต้องถามกูถามผู้จัดการ
ยืนให้เหมือนเมื่อกี้เลยนะดูยืนให้เหมือนเมื่อกี้เลยพี่ยืนให้เหมือนตอนเราเมื่อกี้ เจ๊ เจ๊ หนูบอกเจ๊แล้วนะ
ว่า
เจ๊ต้องจดชื่อดีรู้ป่ะรู้จักเจ๊ต้องจดชื่อดีรู้ป่ะ
รู้จัก
โอ้โหเจ๊อะไรเสียขนาดนี้วะเฮ้ยเจ๊เหมือนพี่พีชพี่ขายได้ไหมเนี่ยของแบบเนี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้
เสียชื่อผู้บริหาร
ขายไม้แขวนเสื้อเลยครับ
ไม้แขวนเสื้อนะครับเรามีไม้แขวนเสื้ออยู่
ไม่ได้ขาย
อันนี้นี่ให้พี่พีชขายนี่
อะไร
เขาเป็นพรีเซนเตอร์
นี่ตัวนี้ไม่มีใครห้ามกันเลยไม่ใช่
เดี๋ยว flash sale ของซาบีน่ามีแค่ 3 นาทีนะคะ
ขอขายเซมิน่า17 วิ
ขอ3 นาทีให้จบก่อนนะคะ
แป๊บผมต้องบอกให้ว่ากางเกงที่ดีแบบนี้ผ้าแบบนี้จริงๆ100ดึงอ่ะมันหาไม่ได้ที่ไหนนะ
ราคาดีจัดเลย
อันนี้คือดีมากพี่ซันยังแอบกดซื้อเลยดูดิตัวนี้คือผ้าใส่สบายเพื่อนดู
ตรงเอวเนี่ยคือยืดเนาะใส่แล้วมันไม่อึดอัด
มันมีไซส์มี2ไซส์นะคะ S M กับ L XL นะคะมี2สี
ได้เลย
มี2สีนะครับ
อันนี้น่าจะไซส์ L XL ค่ะ
L XL
ไซส์วาซีบอทีมกา
อันนี้ L XL พี่แน็กใส่ได้ใช่ไหม
L L นี่ L
ได้หมดอะพี่
ได้เนาะแล้วไซส์เล็กอะ
ผมเอวใหญ่ไหม
มีสองสี
ใส่สบาย
ใช่เวลา
ลองยืดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
จริงๆมัน
มันจะยืดแขนยืดกางเกง
ไซส์
คนละกางเกงออกมาเป็นสาย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ